Football Insider เว็บลูกหนังเปิดเผยว่า ท็อตแนม ฮอทสเปอร์และลิเวอร์พูลร่วมวงแย่งลายเซ็นวิคเตอร์ เกียวเครสกองหน้าสปอร์ติ้งลิสบอน ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลตกเป็นข่าวอย่างหนักว่ากำลังจะปิดดีลดาวยิงวัย 26 ปีไปเสริมทัพ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขามีคู่แข่งเสียแล้ว เชลซีก็เคยสนใจอยากได้เกียวเคเรสไปล่าตาข่าย แต่ค่าฉีกสัญญา 86 ล้านปอนด์น่าจะแพงเกินไปสำหรับพวกเขา รายงานอ้างว่าตอนนี้ไก่เดือยทองและหงแดงแสดงความสนใจอยากได้ศูนย์หน้าตีนคมที่ถล่ม 43 ประตูจาก 49 เกมรวมทุกรายการเมื่อซีซั่นก่อน แถมยังจ่ายไปอีก 15 ลูกด้วย สิงโตลิสบอนจ่ายเงินเพียง 16.9 ล้านปอนด์ซื้อเกียวเครสมาจากโคเวนซีซิตี้ ซึ่งแน่นอนว่าหากขายออกไปพวกเขาจะทำกำไรมหาศาล แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ